โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่เฮียชิบหายแล้วพาพี่มาแล้วพี่โอ้พี่ ไม่เป็นไรเราก็อยู่ล่างนี้ไม่เป็นไรหรอก
พี่
อันนี้น้องเหรอ อันนี้น้องเหรอ
ใช่
อ่าน้องเปลี่ยนทรงผมเหรอ
หนูเอง หนูจะมาเต้นค่ะ หนูก็เลยต้องเปลี่ยนก่อน
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ หนูกำลังหาที่เต้นอยู่
ได้เลย
พี่เต้นกับหนูไหม
ได้เลยครับแต่สอนพี่ด้วยนะพี่เต้นไม่เป็น
ได้ มา
รถจะลบ
ฮะ
รถจะลบ
พี่เคยมาให้หน่อย หนูสวยไหม
สวยมากเลย
เบบี้ทรีนะพี่
ได้เลย
ใช่ฉันเป็นเสือก็ต้องเบบี้ฟรี
คนที่เขาแบบมีคู่อ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรก็รีรีรี
เราหาคนไม่มีคู่
แล้วเขาจะได้
มีทำไง
กำลังดี
หนู
ยาฮู
ไหนอะพี่ต้องเต้นท่าไหน
พี่เต้นห้าเก้าสิบห้า พี่อยู่ฝั่งอีกฝั่ง เอ้ยเออพี่อยู่ฝั่งนั้นแหละ
ฝั่งไหน
ฝั่งนั้นเลย เดี๋ยวลองดูนะ เก้าสิบห้า
นับเลย
พี่อยู่ให้นิ่งๆ
อ่ะ
พี่อยู่ตรงๆก่อน หันมาเหยียก หันมาสะขึ้นมาเหยียก โอเค พี่เก้าสิบห้านะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่ไหม
ไม่ได้
เอาใหม่ไหม
ต้องฝั่งไหน อ๋อหนูต้องเก้าสิบห้า โอเคพี่ต้องเก้าสิบหก
โอเค
หนึ่ง หนึ่งสองสาม เฮ้ยแต่มันติดกันอ่ะ
ต้องขยับไหม
ใช่หรือมันต้องหันคนละด้านเอาใหม่พี่ลองลองสลับพี่ลอง เก้าสิบหก หนูเก้าสิบห้า
ฮะเมื่อกี้พี่ก็
เอ้ย อ๋อหนูเก้าสิบหกพี่เก้าสิบห้า
โอเค
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่เอาใหม่พี่ต้องเก้าห้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
หนึ่งสองสาม นี่มันก็ติดกันนะ
ต้องขยับออกหรือเปล่าเอาใหม่เอาใหม่
หรือมันต้องท่าเดียวกัน เออพี่ลองใครดับออกพี่ โอเคน่าจะได้
อ่ะ
พี่มายืนโดนโดนหน่อย อ่า หนูต้องเก้าสิบเท่าไหร่นะ
เก้าสิบหก
โอเคหนึ่ง หนูเก้าสิบหกพี่เก้าสิบห้าถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งสองสาม เฮ้ย ได้ไหมอันนี้
ได้ยังหรือว่าติดไปอีก
หนูว่าได้ พี่ว่าได้ไหม
ได้
พี่เอวหวานมากเลยค่ะ
พี่เพิ่งเต้นน้องเพิ่งสอนพี่เมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยมันมีเพลงใหม่แค่เพลงเดียวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แป๊บ อืมใช่มีเพลงใหม่แค่ท่าเดียว
ยาฮู
ดาวยั่วเหรอ อันนี้ท่าที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเขาอัปเดตท่านี้มา M E
ตอนนี้เราต้องหาหนุ่มๆรอๆนะ
อยากได้หนุ่มแลนแดงอ่ะ
แดงๆไหม
นี้มีคนหล่อไปดูไหม
อะไรนะพี่
นี้มีคนหล่อไปดูไหม
อันนี้เพลงอะไรเหรอคะ
ปะปะ
ท่าไหนครับ
หนูว่าท่านี้แหละดีสุดละที่ได้มา
ท่า
ท่าอื่นไม่ได้เลยค่ะ
ใช่เขาต้องเอา
นี่อันนี้อันนี้เอาเซิร์ฟจะรีแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ว้าว
มันอยู่ในแชร์แดนนะครับที่มันเป็นท่าเต้น
อันนี้คือท่าอะไรคะพี่รับหน่อย ฮะ
ไทยรีมิกเหรอ
แชร์ emote dance
มี feel เหรอ เอามี feel แกมี feel ไม่หยุด
พี่เอาท่า หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด พี่เอาอยู่ฝั่งโน้น อ่า
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
มันไม่มันติดกัน
เอาไป เดี๋ยวหนูต้องลงมาอีกนิดนึง ได้แล้วแหละมัน
เอาเลยนับเลย
เขาตอบ
หนึ่งสองสาม
เออเขาตอบไม่จริงใจ
ได้ไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันน้องว่าได้ไหม
หนูว่าได้แหละ
โอเค
ผี มันมีแบบแชร์ไหมอ่ะ
มีแต่ว่ามัน
มันจะเต้นท่าเดียวกันไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ โอเค อันนี้มี feel ไหม ขอลองดูหากว่านี่มีใครเข้ามาทำให้มีใจเข้ามาทำให้รู้สึก feel มันจะได้ไหมหากเรื่อยๆเรื่อยๆหากเรื่อยๆเรื่อยๆหากเรื่อยๆ ตื่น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 ดินทายดูคือไม่มีแฟน มามาเอาไทยรีมิกดีกว่าพี่
ได้เลยนี้ง่ายเลยพี่ชอบจัด
พี่ชอบเหรอ
ใช่ครับมันง่ายดีครับ อันไหนอะมันเรียก
หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองสาม
ไม่พร้อมเอา
เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
เอ๊ะเขาเอารถไปแล้วเขาเอารถไปแล้ว
ยังไม่พร้อมอ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ หนูว่าได้
โอเค
Say yes คือเพลงอะไรอีกวะ Say Say yes Say yes เพลงนั้นเหรอจ้าจะนูดาเด
พี่จะเพลงนี้กัน
ไหน
พี่ก็มาอยู่ฝั่งด้านนี้ แล้วพี่ก็ทำท่าห้าสิบเจ็ด พร้อมนะ หนึ่งสองสาม ไม่ได้เอาใหม่ หนึ่ง ห้าสิบเจ็ดนะของพี่บอส
ครับ
หนึ่งสองสาม ไม่พร้อม
เอ้ายังไม่พร้อมหรอ
ไม่พร้อม หนึ่งเอาใหม่ หนึ่งสองสาม น่าจะได้ ฮึบ โอเค ได้แล้ว
โอเค
แต่มันย้อนแสงนะ แต่ช่างมันมันสวย
พี่เราวิ่งดีกว่า
โอเคครับ
วิมีคนกอดกัน
ก็ซื้อเรื่องเลย
มีคนกอดกันด้วยพี่ดูสิ
จริง
วิทะเลสวยจัง
ดูพี่บอสดิพี่บอสสายเต้นด้วยดูพี่บอสเต้น อันนี้ร่างทองมกมไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่เป็นพี่จ๊ะจ๋าค่ะ พี่บอสเต้นอยู่ตรงนั้นเนี่ย อุ้ยทะเลสวยอ่ะ แสงสวยมาก ต้องมีสักรูปนะอย่างเงี้ย นี่ท่านี้เลย ท่านี้ด้วย ไม่ได้เสียงจอจอมาไม่ได้ เอามาเต้นเฉยๆทุกคนมาทำคอนเทนต์ เอาเสียงมาไม่ได้น่าจะโดนเด้งออกประเทศดูท่าทาง <gasps> เดี๋ยวให้ทะเลมันมันจะหายละ น้ำทะเลใกล้หายละ อุ้ยแสงตรงนี้ก็สวยอ่ะ ฝั่งนี้สวยมาก มาเดี๋ยวทำรูปให้แป๊บนึงนะ
น้องตอนที่จะรีแล้ว
ไม่เอาหนูไม่ให้รี
ไม่ได้น้องต้องไปเก็บรถเดี๋ยวรถมันต้องเข้าพาว
ไม่รีบพูด
น้องอีกสามสิบวิ
โอ๊ย
หลังรีก็ได้
เพื่อนเพื่อน
ว่าจากไหน
เก็บรถ
มันเก็บ โอเคเก็บทัน เห็นไหมเหลือตั้งสิบห้าวิ เนี่
ค่อยต่อก็ได้
ย